ครับสวัสดีนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้หลิวปีศาจมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆของสปิ๋วเปอะมาแชร์นะครับ สำหรับมือใหม่เท่านั้นนะครับ ย้ำเลยนะครับ หน้าที่เป็นแล้วเก่งแล้วนะครับ ผ่านได้เลยนะฮะ เทคนิควันนี้ก็คือการ ตีเบ็ดนะครับ แล้วก็ การ เอาทุ่นเข้ามาหาตัวนะครับ สำหรับมือใหม่จะเจอปัญหานี้เยอะนะครับ นี่ฮะผมใส่เหยื่อนะครับ2ขอนะครับแบบนี้นะครับ ผมทอยเหยื่อเลยนะครับ overhead นะครับ กดปลายคันมาลงเลยครับ ตอนนี้ทุ่นอยู่ต่อหน้านะครับ นี่นะครับทุ่นนะครับ ทุ่นอยู่ต่อหน้านะครับ แต่สำหรับมือใหม่นะครับ ทุ่นจะไม่อยู่ต่อหน้านะครับ ทุ่นจะพุ่งออกไปกับเหยื่อนะครับ นี่นะครับผมจะดันทุ่นไปข้างนอกเลยนะครับ ตอนนี้ผมดันทุ่นออกไปประมาณ3 เมตรนะฮะ ถ้าเราจะเอาทุ่นเข้านะครับทำยังไงนะฮะ เรารอเหยื่อถึงพื้นนะครับ หมุนสายให้ตึงก่อนครับตอนนี้สายตึงแล้วนะครับ สายตึงแล้วเรายกปลายคันขึ้นเลยครับ หมุนให้ตึงนะครับ แล้วกดปลายคันลงครับเคาะกลับมาครับ เคาะกลับมาเลยครับ เคาะเบาๆครับ มันจะค่อยๆขยับมานะครับ นี่นะครับ เก็บสายให้ตึงครับ ตอนนี้ทุ่นค่อยๆเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ข้างหน้าผมแล้วนะครับ วางคันเบ็ดเลยครับ นะ แล้วก็มาตั้งทุ่นที่รอกนะครับ เราก็หมุนรอกเลยนะครับ นี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับนะท่านไหนที่ยังไม่ทราบว่าทำยังไงก็ลองปรับใช้ดูนะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนก็สอบถามเข้ามาในใต้ คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ หวังว่านะจะสนุกกับการตกปลานะครับ สำหรับวันนี้หลิวปีศาจขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ